เฮ้ยแต่ดูดีนะ
ไอ้ที่มึงใส่เหมือนรีไวท์เลย
อันนี้คิดว่าดีเอาคนเอา
เวลาเราเดินเป็นกลุ่มอ่ะรู้สึกว่าเราเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำแฟชั่นอ่ะเดินแล้วรู้สึกมีพาว
ได้เลย
สไตลิสต์ไปเรียกมาดิ ไปไหนไปเรียกมาดิ
กระดุมแตก กระดุมแตก
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไหน
บางระมาดเย่ บางระมาดเย่ บางระมาดเย่สวัสดีครับตอนนี้นะฮะพวกเราอยู่ที่ตึกแดงนะครับวันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเรามาทำอะไรกัน
ตอนนี้เขามีเทรนด์แฟชั่นที่กำลังฮิตกันเสื้อผ้าตามอนิเมะ look เนี่ยมาแต่งแบบเป็นแฟชั่นโดยที่ไม่ใช่แบบคอสเพลย์
ใช่
เราก็เลยอยากมาลองบ้างแต่ว่าพวกเราเนี่ยค่อย
ไม่เอาแต่ว่า
ถ้าว่า พวกเราเนี่ยเรื่องแฟชั่นเนี่ย
อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะ mix and match แล้วก็หาแหล่งที่ถูกได้
ใช่เราเลยมีคน ที่ จ้ะ
รู้จักไหม มึงรู้ที่อะไรรู้จัก
เลยมีคนนะคะพาเราไปหาซื้อเสื้อผ้าที่เหมาะสมได้ขอเชิญพี่เบิร์ดเรียกพี่เลแกนหน่อย
เลแกนครับเลแกนมึงเป็นใครเนี่ย
อะไรมึงเรียกกูมาทำไมกูไปเลย
รอ
แนะนำตัวเลยครับแนะนำตัว
สวัสดีครับเรแกนนะครับ N 3ตัวชื่อเรียนทางไอจีแล้วก็ YouTube
เดี๋ยววันนี้ฮะพี่เลแกนเขาก็จะมา mix and match เสื้อผ้าตามอนิเมะให้เรา
มีผู้ช่วยมาด้วยมีผู้ช่วยมาด้วย
ผู้ช่วยนะ
ผู้ช่วย
ว่าเป็นภาระมากกว่า ไอ้ตรงอื่นเนี่ยเข้าใจหมดเลยนะที่เราไว้ใจมันได้จริงๆใช่ไหม คือแว่นเสื้อข้างนอกเนี่ยเข้าใจได้หมดเลย ย่ามเนี่ย
ไม่อันนี้โทนเขียวไง
กูจะบอกว่าแบบมันแบบไม่เข้ากันแต่เข้ากันอย่างลงตัว
ทำไมถึงต้องเป็นเลแกนก็เพราะว่าเราไปดูในไอจีเลแกนเฮ้ยเลแกนค่อนข้างเป็นคนที่แต่งตัวจัด
มีการทำการบ้าน
จัดว่าเหี้ย เราเล่นจัดว่าดีแต่ว่าแบบดูแฟร์ดูเป็นสายแฟร์
บอกตัวละครที่คุณอยากแต่งกันแต่ละคนก่อน
ของผมนะครับ
N D Y D Y Attack on Titan รู้จัก
ไม่เหมือนรีไวอ่ะไม่เหมือนยูรีอ่ะ
เรเจนซี่เหรอ ของผมแม่เป็นเนซึโกะจังนะฮะจากเรื่องคิมิซโนะยายบะ
ขอท่าด้วย
อาราเล่ไม่เหรอ
กู ของผมนะครับเป็นหนูน้อยอันเล่ค่ะ
ของผมนะครับเป็นโดฟามิงโก้นะครับจากเรื่อง One Piece นะครับผม
วันนี้เราจะไม่มีงบนะครับเป็นว่าแล้วแต่เลยไปเดินไปผู้ไปเลยโอเค ความยากของอนิเมะ look เนี่ยมึงว่ายากปะ
ไม่น่ายากมากเพราะว่าถ้าเราเอาแบบเอา look อะไรเงี้ยก็คือดึง Pantone ของชุดนั้นออกมาไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไป custom ให้เหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าไงนะ
คือไม่ต้องเป็นให้ชุดกิโมโน
ใช่เราก็แค่ดึง Pantone ออกมาก็ได้ดูร้านนี้ก่อนไหมเพราะว่าร้านนี้ถูกมาก2ตัว170 บาท
แต่จะมีไซส์กูหรือเปล่า
เมิร์ดตัวนั้นที่เราหาไหนวะตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนั้น อันนี้เป็นตัวนอกเนซึโกะเขาจะมีตัวนอก
ดูไม่ร้อนกูเป็นคนที่ร้อนมึงถือว่าเข้าใจความรู้สึก
กลับด้านได้เหมือนกันถ้าจะใส่แบบกลับด้าน
ไม่ใช่กลับด้านเสื้อ
มันเป็นตะเข็บไง
ใช่ไงอีกขั้นเป็นตะเข็บไงแค่บอกว่ากลับด้านได้เฉยๆ
สมมติอย่างนี้
อันนี้ตัวนอกได้แล้วเนซึโกะข้างนอกเป็นสีดำข้างในเป็นสีออกส้มๆชมพูได้ เราก็แค่ไปหาเสื้อข้างในอาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้
ว่ะเหี้ยมึงแม่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยเมิร์ดมึงเก่งมาก
ใจกับใจไม่ได้หรอก
สมมติตัวนี้ อะไร
อะไร
อะไร เหี้ยอะไร
เดินฟลามิงโก้ตัวนี้น่าอยู่เนาะ
ผ้านุ่มน่าจะเป็นผ้าไหมอินเดีย
เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย
เก่งซะแล้ว
มันมีบอกอยู่ใน
ทำไมตอนอยู่ดีไอ้เมย์เป็นคนนำนะแทน
เดิน
ยังไงนะครับ
อันนี้คือปกติดีฟลามิงโก้ข้างนอกจะเป็น fur ใช่ป่ะแต่คือคิดว่าน่าจะหา fur ยากอาจจะเป็นตัวนี้แทนแต่เราก็จะไป match กับเสื้อกั๊ก มันจะได้เป็นแบบ คุมตรงนี้เออใช่
เอาละเอาละเอาละ
เหมือนจะปวดขี้ไปขี้ได้ปะ
ได้ตรงไปเลี้ยวขวา
เดี๋ยวห้องน้ำ
ทางลง
เสื้อตัวนี้นะครับ ราคา 100 บาทนะครับ เป็นเสื้อข้างในนะครับผม
หายแล้วเดินไปมันหายดีมันหาย หาไม่เจอ
ห้องน้ำมันนะ
ขี้
ต่อไปเราเป็นชุดของป๋าชื่ออะไรนะ
รีวาย
รีวายก็คือจะเป็นแบบข้างนอกจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว
เอาไม้แขวนไปด้วยเหรอ
น้องก็อันนี้ร้านขายก็เสื้อ
ขายแค่เสื้อครับ
ทำอะไรอ่ะ
คิดอะไรเพิ่นไปหน่อย
เหมือนดูเขาเกะกะเสื้อแต่เขาตัวเองนะ แต่งตัวซะหนาวเลยพ่ออุณหภูมิเกือบ40พอพี่โก้มาแล้ว
ใส่เลยเหรอ
ร้อนอ่ะ
ใส่อ๋อจะไปอย่างนี้เลย
ไปเลย
ค่อยๆไป
ค่อยๆเหมือน
ค่อยๆเหมือนค่อยๆเหมือน
ใส่ได้ไหมเนี่ย
พี่ป๋า
มึงดูไซส์กูด้วย
ขอดูตัวข้างบนหน่อย
ให้มัน มีเสื้อ crop อยู่แล้ว
อันนี้ก็คือจะเป็นชุดข้างนอกก็คือออกโทนน้ำตาลเป็นเสื้อ crop แต่เราจะดัดแปลงปกติจะเป็นเสื้อ crop แบบแขนยาวแต่เป็นแขนสั้นแทน และข้างในเป็นแขนยาว มันจะดูแบบซาฟารีเบาๆเบา
โทษนะโทษนะอันนี้ของกูหรือเปล่า อยู่ตรงกลางเลยไอ้เหี้ย ใส่ไงให้ได้วะ
คนตัวใหญ่ใส่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโอเคจริงๆเลย จริงๆจริงๆ
จริงๆจริงๆเลยอันนี้จริงๆจริง
จริงๆจริง
จริงๆจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลย
เฮ้ยแต่ดูดีนะ
ไอ้เหี้ยมึงใส่เหมือนรีไวท์เลย
อันนี้คิดว่าดีเอาคนเอา
เท่าไหร่นะครับ199เท่านั้นเอง
แต่พี่เขาให้150แต่พี่เขาให้150
แป๊บนึงนะคุณแม่กำลังเลือกคัดเลือก
ยังมองวนประมาณ8 รอบเมื่อกี้หาตังค์อยู่
เดี๋ยวไปเอากางเกงก่อนคาดว่าจะเอาร้านนี้เลยเอวเท่าไหร่
ต้องวัดใหม่จำไม่ได้แล้ว32มั้งเตรียมว้าวเลย
อ้าวหัวอยู่นี่
มึงวัดเป็นไหมให้พี่เขาวัดให้ไหม
เอ้ยผมเป็นผู้ช่วยคุณเอ๊ะ
สรุปเอวเท่าไหร่ โอ้โหบอกตัวเอง32
ลืมไปว่าตั้งแต่ม.6
ตรงอะไร36
โอ้โห
พอดีเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไรนะอันเนี้ย
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
พอดีเลย
เฮ้ย
มาแล้วนะ
พี่หมีมาดูพี่หมีมาดูเป็นไงเริ่มแล้วเริ่มเหมือนแล้ว
รีไวล์ตอนท้องแก่
โอเคนะ
เอ้ยมันเริ่มเหมือนแล้วนะ เอ้ยอะไรอ่ะอันนั้นอะไรเอาออกมาทำไม
นิ้วเจ้าของเก่าลืมนิ้วไว้
ตอนนี้คุณขาดแค่เสื้อข้างในแค่นั้นเลย
เฮ้ยนี่กูเอาไปใส่ต่อได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยของเขาของผม ของผมแล้วเมื่อกี้ใกล้แล้วกูใกล้แล้ว
จะเสร็จเหรอ
ใกล้ขี้แตกกัน มาเยอะขี้
เฮ้ยมัน match นะเนี่ยมัน match กับกางเกงพอดีเลยเนี่ย
ไอ้ยังแต่งให้เขาแล้วบอกเออมันหมัดนะเนี่ยมันหมัดนะ
Recheck ไง recheck
สไตลิสต์จริงวะเนี่ยกูกลับก่อนดีกว่า
อ่ะเราไปเดี๋ยวเป็นเอี๊ยมอาราเล่เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันคืออาราเล่เนี่ยข้างในเป็นเสื้อสีแดงข้างนอกจะเป็นเอี๊ยมสีน้ำเงินแต่เรา match ให้ออกมาเป็นเอี๊ยมยีนดีกว่า
ตื่นเต้น
เผื่อใช้ได้งานหน้าด้วย
ได้ครับผมไปๆอ่ะตัวไหนครับผม
มาเลยร้านข้างๆเราคิดว่าผู้ชายใส่เอี๊ยมขาสั้นอ่ะไม่ดูแปลก
แต่ผมมีขนหน้าแข้งนะครับ
ไม่วันนี้เดี๋ยวไปแว็ก
เฮ้ยอาราเล่เขาใส่ถุงเท้านี่
ใช่เดี๋ยวมีถุงเท้าอ่ะลองเลย
อันไหนอะมันยังไงมันใส่ไงอะ
สวมได้เลย
ไม่เอานี่ออกก่อน
ผมไม่เคยใส่เอี๊ยมมาก่อนเลยนะครับนี่คือการใส่เอี๊ยมครั้งแรกของผมเลย
มาติดกางเกงมึงหรือเปล่านะ
เฮ้ยชุดนี้น่ารักเอ้ยอันนี้ได้แน่นอน
เนี่ยเหมือนตอนเด็กๆว่ากำลังไปแสดงงานโรงเรียนเลยอะ
น่ารักว่ะ ลองดูกระจกด้านใน
มึงเพื่อนเขาเลือกเสื้อผ้าอยู่มึงทำอะไรน่ะ
ลองแอคไปรีไวล์
อ๋อไหน
เฮ้ยแต่มันหลวมๆนะครับ
มันต้องใส่ใหญ่อาราเล่
มันจะไม่แคบเลยใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยพี่รู้เลยเหรอผมจะแต่งเป็นอาราเล่
ได้ยิน
อ๋อ เฉียบ
เอาพี่แทนไหมไม่ต้องเอาเลย
ผมเอาละ
หลอก
โอเคครับตัวนี้นะ
ได้แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อข้างในเป็นสีแดงเป็นเสื้อยืดพอธรรมดาพอเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
160ครับ
160 บาท
ถูกนะ
ในเมื่อราคาชุดมันถูกแล้วเดี๋ยวซื้อถุงเท้าให้
อันนี้เป็นถุงเท้ายาวใช่ไหม
เป็นถุงเท้ายาวเหมือนอาราเล่เป๊ะแอบไปต่อมาให้แล้วเหลือ180 บาท
เฮ้ย
ใช่ไหม
80
อ๋อ80
อันนี้100ขอบคุณนะครับผม
ไปแล้วครับ
เงิน
พี่ว่าผมแต่งเป็นตัวอะไรเหมือนยังเฮ้ย
เก่งอ่ะโอ้เป็นไงมึงเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเขารู้เนี่ย
มากเลยมึงเก่ง
มึงเปิดรูปให้เขาดู
โอ้โหอาราเล่ ฮอร์โมนเพศชายเยอะดีนะ
ติดตรงนี้เลยเหรอครับเนี่ย เอมันจะดีเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้คืออาราเล่ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่เสื้อข้างในกับแว่น
หมวกแว่น
ก็ได้อยู่นะนัด
ทางนี้นะ
ต้องฝั่งนู้นอันนี้ไหม
เป็นไง
เป็นไง
เฮ้ยทักเขาหน่อยแล้วเฮ้ยเคียโนอาโนลัฟอาโนลัฟ
เราได้สายเฉียวหน่อยก็จะเป็นประมาณนี้อันไหนลองเลยลอง
ลองไปอาราเล่แบบลุกแบบ เฮ้ยเอาจริงเอาอย่างนี้ได้นะ
เฮ้ยเอาปะล่ะได้นะดีเลยนะจริง
ๆอาราเล่ปกติเราจะเห็นเวอร์ชันแบลไงอันนี้จะเป็นเวอร์ชันแบบซิ่ง สายซิ่งหน่อย
นู่น
อันนี้ก็เป็นรีไวยอนนักสืบไง
ยอดนักสืบเฮียว่าโคนัน
มั่ว
แฟชั่นไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ความมั่นใจ
ผมมั่นใจแต่ว่าผมมองอะไรยากไปหน่อยตอนนี้
ได้เสื้อสีแดงข้างในแล้ว
ของใครครับ
ของอาราเล่
เอาละพี่หมีมา
อันนี้เป็นตะเข็บเดียว
ตะเข็บเดียวคืออะไร
ก็คือเรา
ตะเข็บไอตัวที่เหมือนตะขาบอ่ะ
ใช่อันนั้นมันตะเข็บ
รู้อยู่
อ๋อได้ดิ
ก็คือเนี่ยเห็นปะมันจะเดินได้ด้วยเส้นเดียว
อ๋อแล้วมันดียังไงครับ
มันก็จะแบบพวกปีเก่าๆเขาเล่นกัน
อ๋อ
เป็นเสื้อวินเทจถ้าพูดให้เข้าใจ
มันจะใส่สบาย
ใช่แล้วคือผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีรอยต่อของผ้าเลย
โอเคตัวนี้ใส่ไว้ธรรมดาได้ด้วย
ได้
ผมไปเปลี่ยนก่อน
60 บาท
60 บาท
ไม่มีคนโล่ง ไม่มีคนไม่มีคน โล่งๆ
บ็อกเซอร์ไหมถามจริง บ็อกเซอร์
ไม่มีคนโล่ง
ๆโล่งเลยโล่งเลยเต็มตาเลยเมื่อกี้
กระดุมแตก
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไหน
กระดุมแตก
อ่ะอะไรนี่
แว่นนะแว่น
ยังมี
ว่าเราปลดข้างนึงไหมเพื่อแฟชั่น
แต่ถ้าปลดข้างนึงแฟชั่นเลยไอ้
มึงลองเปลี่ยนรองเท้ากับไอ้เมิร์กก่อนปะล่ะ
เฮ้ยดีกว่าไหม
มันเข้ากับจริงๆมันเข้ากับเสื้อนะ
เสื้อ
ตอนนี้นะฮะนัดใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่หมวกแต่ผมกับก้านี่คือยังมีแค่เสื้ออยู่ป๋านี่ก็ใกล้แล้วมีเสื้อมีกางเกงกับเสื้อ กระดุมหักไปแล้ว
น้องหมวกนะครับ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้นะ
เข้าปะ
โคตรแมท
ที่อะไรวะ
ไปไงวะน่ะ
เอ้ยอันนี้โอเคนะ
นี่น่ารัก
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
เหมือนไอ้
นี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่าเลยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้โอเค
อันนี้ดีกว่า
ใช่
คุณอาชอบ
เป็น option พิเศษครับ
option พิเศษ
เป็นตัวกันฝนครับ
โอ้โหผมแค่นี้ยังเสย
เฮ้ยเหมือนมาริโอนะอันเนี้ย
ว่าเหมือนมาริโอ มาริโอไป
ไปตัวมาริโอแล้วนะ
จากอาราเล่ไปมาริโอ
ไปหน่อยตอนนี้ผมมาครบแล้วนะครับทั้งชุดนะครับตอนนี้ขาดของพี่หมีน่ะคือได้แค่เสื้อ
ได้แค่เสื้อคลุม
แต่ของป๋าเนี่ยขาดแค่เสื้อใน
ใช่
ของก้านี่ก็ขาดเยอะอยู่เหมือนกัน
จริงป๋านี่ต้องมีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปดูของก้า
ตัวไหนครับ
ตัวนี้เลยครับเป็นเสื้อกั๊กอ่ะลองดู ต้องใส่เสื้อนั้นตัวนั้นก่อนปะ
ใช่ใช่ต้องใส่ตัวนั้นก่อน
ได้เวลาร้อนแล้ว
แล้วจริงๆนะเสื้อตัวนี้มันแบบมันร้อนแล้วมันก็คันด้วยนะ
เฮ้ยดี
คือปกติที่ฟาร์มโก้ไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างนอกสุดแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะอยู่ข้างในแต่เราอะ twist กันให้มันแบบให้ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างนอกแทนและเนี้ยอยู่ข้างในชอบนะเราชอบ
ถ้าพี่ชอบผมก็ดีใจ
ก็ขาดแค่กางเกงแล้ว
อันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งจะมีชื่อคนที่เขาเสียไปแล้ว
นี่เมื่อกี้เจอฟันคุดเขาอยู่
จบเลย
แต่ฟันคุดมา
ตอนนี้ของก้าเหลืออะไรบ้างครับ
ของก้าเหลือกางเกงใช่ป่ะกับแว่นทีเนี้ยแว่นเราอะเราเตรียมมาให้เราเว้ยแบบไม่ต้องซื้อได้
โอเค ส่วนของป๋า
เหลือเสื้อข้างใน
โอเค
แล้วกูมีผ้าสีเขียวป่ะ
จริงไม่ต้องเป็นผ้าก็ได้เดี๋ยวเราแดบเอา
โอเค
ตอนนี้ป๋าได้เสื้อรีไวล์ตัวนอกแล้วนะฮะ
คือของป๋าความยากมันคือแบบเสื้อผ้ามันมีหลาย layer ซึ่งแบบอันนี้เป็น layer ที่2 layer 1ยังไม่ได้แต่เราได้ layer 3แล้วก็คือเป็นเสื้อคลุมตัวนอก
ประเด็นคือเขาซื้อ layer 2เขาซื้อ layer 3แล้วเขาใส่ไปเลยพอไปซื้อ layer 1ก็ต้องถอดออกใหม่หมด
อันนี้ layer เลยนะ
อันนี้คือเป็น layer 3มันจะแบบไม่ได้คลุมหมดมันจะผูกนิดนึง
ลอง
ผูกหน่อยมันจะออกแบบแนวนี้นิดนึง
เราจะซื้อเสื้อมาผูกทำไมวะ ทำไมเราไม่ใส่
เอาให้เหมือนก่อนมึงจะไปทำอะไรต่อจากนั้นแล้วแต่เลย
โอเค
มันก็จะเห็นเป็นแบบตัวนี้เป็นสีน้ำตาลจริงๆอันนี้คือได้แล้วแต่ขาดแค่เสื้อสีขาวข้างใน
โอเคอันนี้เท่าไหร่
200
200
เอา ตัวนี้เจชอบ
เจชอบแล้ว
เจชอบป่ามึงใส่เสื้อไซส์อะไร
XL
อันนี้ L
XL 48
ดูใหญ่อยู่นะ
เนี่ย48พอดี ต้องรื้อข้างในออกมาก่อนใส่ข้างในใหม่ ไป
รื้อก่อนเร็วช่วยกันรื้อก่อน
ไม่มีใครเห็นอ่ะไม่มีใครเห็นหรอก
มึงไม่ต้องพูดหรอก
คนเขาไม่ดูหรอก
คือเขาไปเสือกไปซื้อ layer หนึ่งทีหลังไง เราต้องถอดมา เฮ้ยของป่าน่าจะออกมาดูดีแน่เลยว่ะ พอดีเลยเดี๋ยวไปรับปริญญาเพื่อน อ๋อต้องติดกระดุมมือด้วยใช่ไหม
กระดุมมือด้วยเพราะว่ารีวายเขาจะเนียบหน่อยโอ้โหคุณชายว่ะ
มันดูงงๆอยู่ป่ะ
รีวายเพิ่งเลิกงาน
รีวาย
ให้มันเรียบร้อยหน่อย
ไม่ว่ากูชุดไหนกูทำไมกูเหมือนคนมาหมดทุกชุดเลยวะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกมาดีแล้วนะ
กูไอ้เหี้ยนี่งงสุดแล้วตอนนี้ ไอ้เหี้ยนี่ไปงงแล้วนะ
ลองคุมธรรมดาลองคุมแบบ
ลองคุมธรรมดา
เหมือนงงเหมือนกันนะ หรือว่าอย่างงี้อ่ะ คุมงี้เลย หรืองี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนแบบตี 4แล้วอ่ะตอนเนี้ย
กูว่าแบบเดิมมาดีแล้วมันมีอะไรบางอย่างอ่ะมันมีอะไรบางอย่างเหมือนชุดอาราเล่ผมอะแค่มันตะกิดตะกิดบางอย่างแต่ว่าผมโอเคนะ
ไอ้เจนี่เงียบไปนะ
ดูแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนดูแล้วรู้สึกว่าเหี้ยอะไรวะเยี่ยมเลย
ไม่มันไม่เหมือนเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันคือผ้าคลุมไง
ใช่มันเลยต้อง
แต่จริงๆผ้าคลุมที่นี่มีนะเลแกนมึงเอาเสื้อกันหนาวมาทำไมล่ะ
ซื้อไปแล้วด้วย
ไม่
เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผ้าคลุมอยู่ไหนวะ
เต็มเลยเฮียเดินผ่านมาเต็มไปหมดกูถึงบอกมันมีผ้าคลุมนะ ไม่มึงบอกอย่างนี้
คือตัวว่าตอนนี้แม่งติดที่ layer นอก
ใช่ layer นอกยากสุด
แต่ซื้อมาแล้ว
แต่ว่าผ้าคลุมนะ
layer นอกซื้อมาก่อน
กูเดินมา 2-3 รอบแล้วไม่เจอ
ไปดูตรงไหนวะไปดูตรงไหนกันวะ
พี่เอกูไม่ไหวแล้ว
เดอะฟลามิงโก้
หนัก
มาดูก็คือของนัดกับของป๋าคือเรียบร้อยตอนนี้ขาดแค่เอามานี้
กูงงมากเลยกูเป็นคนได้เสื้อคนแรกแต่กูยังไม่เสร็จที่อะไรเลย
นี่เหลือ2คนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูของใครก่อนดีครับ
กล้าขาดอะไรกล้าขาดกางเกง
แค่
นั้นเลย
แว่นก็ได้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่
หน้ามึงเหมือนขาดความสุขตอนนี้ ข้างหลัง
คือต้องเลือกสักทางว่าจะเอายังไงอ่ะคือจะเป็นคนหนุ่มเรียบร้อยหรือจะเป็นหนุ่มสติ บอกว่าเอาไม่เอาหา แต่ว่าก็โอเค อยู่
คุณคิดว่ามันแปลกๆปะ
กูว่าแปลกแต่ไม่รู้แปลกตรงไหนเหมือนกัน
ใช่
ยังดูไม่ออก
พี่รู้สึกว่ามันแปลกไหม
กูว่า
มันแกล้งเราปะวะ
มันแปลกตั้งแต่เราเลือกมันมาแล้วล่ะ
มันแกล้งเรา
ดูข้างหลังไอ้ป๋า
กูว่าคลิปแม่งพอยเปลี่ยนแน่เลยดูทรงแล้ว
ไม่แต่ว่าจริงๆมันตั้งใจแล้วนะ
มันอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่ความมั่นใจด้วยของเรา
ได้ของกล้าแล้วสีมัน match กับเสื้อพอดี
โอเค
ก็เลยได้แบบนี้ร้อยเดียวเท่านั้น
ร้อยเดียวเท่านั้นจบเลย
จบเลย
แล้วของกล้าจบเลยป่ะ
ของกล้านี่จบได้เลย
โอเคแล้วตอนนี้เหลือแค่พี่
กูที่มีแค่เฮี้ยนี่เลย กูยังไม่เห็นแนวทางของเนซึโกะ
ไม่เนซึโกะมันเป็นตัวละครที่สำคัญ
อ๋อ
มันก็จะมาทีหลังสุด
แล้วรีไวไม่สำคัญเนาะ
กูต้องเดินอย่างเงี้ยตลอดทาง
หรือว่าจอมโจรคิดไอ้สัตว์
ชุดกูก็น่าจะโอเค ก็ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยก็ได้นะ
ได้เลย
สไตลิสต์ไปเรียกมาดิ ไปไหนไปเรียกมาดิ
เรียกมาคุยกับพวกกูดิ ไอ้เหี้ย
สไตลิสต์อะ
แม่งให้กูลองเสร็จแล้วก็ไปไม่เคยจะดูแลเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวกูตามสไตลิสต์กัน
สไตลิสต์เขาอยู่ไหน
เฮ้ยพี่หมี เฮ้ยพี่หมีพี่เมิร์ดดูไอ้ก้าหน่อยมันลองเสื้อกางเกงอ่ะ
อ๋อเฮ้ยกูชอบเอาเลย
ได้
แน่ใจนะ
แน่ใจทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร แน่ใจไงจะได้แบบจ่ายตังค์ให้คุ้มค่า
อ๋อ
ใช้อย่างคุ้มค่า
จริงๆชุดนี้ถ้าเอาแบบไม่อนิเมะแบบ costume นะก็คือไปเที่ยวได้อะ
ไปดูลิเกอ่ะ น่าจะได้อยู่
กล้าครบนะโอเคตอนนี้ขาดของ
กู
โอเคไปดูกันใน
คนแรกด้วยเนี่ย
Let's go
มันก็อยากเล่าหน่อยวะ
รีไวตอนเมา
แต่ก่อนไงเนี่ย
ยังไม่ทันได้ใส่เลย
เรียบร้อย
อะไรอ่ะมันเข้าไปได้ไงอ่ะ
ต้องตัดเสื้อทิ้ง
มันเข้าไปได้ไง เราอนิเมะสี่คนก็มีความสุขรอเนซุโกะ
อันนี้เหมือนหลุดมาจากอนิเมะเลยนะ
หลุดมาเลยอะ
แฟชั่นที่มีถูกผิด
มีไม่ถูกใจเหมือนกัน
มึงว่าพวกเราเหมาะกับคอนเทนต์แต่งตัวป่าวะ
ว่าเริ่มไม่ค่อยแล้ว
เฮ้ยผมว่าผมเหมาะผมชอบนะผมมีความสุขดีครับ
อันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าการพัฒนาการของเราสู่เป็น fashionista โซพ่อเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้กำลังไปหาของเนซุโกะอย่างเดียว
ใช่คือเนซุโกะเนี่ยจะเป็นน่าจะยากสุดแล้วในบรรดาแบบของการ์ตูนทั้งหมดอะที่แต่งวันนี้จะให้เนซุโกะแต่งข้างในเป็นฮาวาย
It's gotta be against the law to look this damn good. 'Cause baby, I feel real good.
ลองข้างใน
เดี๋ยวเอาตัวนี้นะฮะ ง่ายๆเลยปั๊บปุ๊บไปเกงต่อ
ที่เนซึโกะมันยากเพราะว่ามันไปช่วยมัน
สไตลิสต์เตะโต๊ะแล้วไอ้เหี้ย
ตัวนี้
ดูเนซึโกะยังครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้คือได้เสื้อแล้วความเป็นเนซึโกะมันจะต้องมีอะไรตรงกลาง
เมื่อกี้ซื้อเสื้อคลุมไปเป็นผ้าร่มตั้งแต่ต้นคลิปแต่เรแกนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนทำไมถึงอยากเปลี่ยนเป็นตัวนี้
เพราะว่ารู้สึกว่าพอใส่ผ้าร่มแล้วมันไม่มีอะไรโดดเด่นเลยอยากให้มันเด่นอ่ะก็เลยเอาเป็นแบบเสื้อโค้ทก็เลยทำให้แบบดูเด่นขึ้นมาแบบไปถึงว่าดูมีอะไรเหมือนอยู่เมืองหนาว
ขาดอะไรตอนนี้ขาดอะไร
ฮะ ขาดความสบาย ขาดอากาศหายใจอย่างเงี้ยเวลาเราเดินเป็นกลุ่มอ่ะรู้สึกว่าเราเป็นผู้นำอ่ะเป็นผู้นำแฟชั่นอ่ะเดินแล้วรู้สึกมีพาว
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
คือ detail ของก้ามันขาดไปอย่างหนึ่งเมื่อกี้เหมือนบอกก็จบแล้วใช่ป่ะจริงๆยังไม่จบผมกล้าเขาสีเหลืองก็เลยจะหาอะไรที่สีเหลืองๆมาแปะที่หัว
ผ้ารีไว้
มีสีเขียวด้วยเหมือนรีไว ไม่ต้องไปซื้อชุดเขียว เนี่ยผ้าเต็มไปหมดเลยดูดิ
ตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าอะไรวะเดินไม่เจอเลยผ้าคลุม
เฮ้ยเอาจริงๆป่ะกูลืมมองเลยว่ากางเกงที่มีอยู่แล้วคือมันได้เลยอ่ะ
ก็ดูดีเนาะมันก็ดูดีนะ
ใช่แล้วนี่ขึ้นมา ลองปัง
ปัง
เพราะว่าถ้าเป็นเกงตัวใหญ่ไปเลยอ่ะมันก็จะแบบมันโค้งไปอ่ะอันบนมันก็โค้งอ่ะนะมันก็โค้งใส่ออกมามันจะยิ่งดูตันนะแต่เนี้ยมันเป็นทรงกระบอกเล็กอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเข้าเพราะฉะนั้นคาดว่าน่าจะไปหาพ็อปเพิ่มให้ดีกว่า
ให้มันดูเป็นเนซึเกะ
เนซึโกะ
ลืมตัวละครตัวเองซะแล้วโอเคเดี๋ยวไปดู accessory กัน
โอเคนี่คืออะไรหากระเป๋าให้เนซึโกะ
หากระเป๋าให้เนซึโกะก่อน
สโลแกนของคลิปนี้ก็คือแฟชั่นดิ้นได้
แฟชั่นดิ้นได้
เฮ้ย
อันนี้ มาทางนะมาดู
นี่น่ารักเลย
อีดอกชมเกินไปแต่เหลืออะไรคะเนซึโกะ
อันนี้ซึโกะคือตอนนี้มันจะมีอีกลูกเล่นหนึ่งคือ มันจะมีสีเขียวที่มาตัดกับเสื้อ ปกติมันจะเป็นเหมือนที่คาดตรงกลางคาดว่าน่าจะใช้แบบผ้าพันคอแล้วแบบ ขยับ position ขึ้นมาเป็นอยู่ตรงคอแทน
แฟชั่น
ดิ้นได้
อันนี้กำลังมาหาอะไรที่ติดคอที่เรแกนบอกว่าเป็นแบบอารมณ์ผ้าพันคอ
เฮ้ยนี่ไงนี่ได้ไหม
เฮ้ยสีนี้คล้ายๆกับนี่นะ
ลองก่อน
เฮ้ยเหี้ยไง
มันล้อกับไอ้นี่ไงกระเป๋า
อันจริงมันเอาคาดหัวได้ลองคาดหัว
คาดยังไงครับ
อย่างนั้นแหละ
ไอ้แบบเป็นสาวไรองุ่น หรือว่าเอามาปิดตรงจมูก
เกสโนวา
เฮ้ยดีนะเนี่ย
เฮ้ยเหมือนโจรอยู่นะ
ไปกันใหญ่ได้อีเอานี้ครับตกลงเดี๋ยวให้คนดูแบบว่า total look เป็นยังไง
ไอ้เหี้ยแล้วเขาเห็น total look ผมคนแรกแล้วนะ
เดี๋ยวเบอร์
เหี้ยอะไร
เดี๋ยวเบอร์เวลามึงเดินโมเสสทางคลิป
แล้วกูเป็นคนถ่ายตลอดเลย
ตอนนี้ทุกคนก็เลือกของเสร็จหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดู total look กันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็มาดูว่าใครชอบอันไหนเดี๋ยวมาดูกัน
อยู่ด้วยเบอร์ต้อง
พอใจไหมอ่ะกับลุควันในวันนี้
ก็พอใจนะ แต่ไม่รู้จะชอบกันหรือเปล่า
ชอบอยู่แล้วชอบไหม
ชอบดิ
ชอบไหม
มาถ่ายได้
ชอบ
เปลี่ยนจากลุคเป็นนั่งได้ไหม
เป็นไงฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่ะอย่างผมเนี่ยประทับใจอยู่ค่อนข้างที่จะแปลกตาตัวเองป๋าเป็นไง
ผมชอบผมมาดูในรูปแล้วผมก็ได้อยู่นะใส่เที่ยวได้อะ
ของกูก็ใส่ได้นะ
ได้
ก็ได้พี่ก็ใส่เที่ยวได้
ทำไมมึงไม่ใส่ขันให้มันดีๆวะ
มันไม่ถึงแล้ว มันคาดไม่ถึงนะเนี่ย
กล้ากล้า
คาดไม่ถึงดีครับ
อะไรนะ
มีจริงใจน้อย
ชอบมากครับผมชอบครับให้คนดูตัดสินมาดีกว่าว่าชอบชุดของใครมากที่สุดป๋าที่เป็นรีวายเป็นหมีที่เป็นเนซึโกะนัทที่จะเป็นอาราเล่แต่ออกมาเป็น
มาริโอ
หรือจะเป็นของก้าที่เป็นฟามิงโก้
แต่ผมชอบชุดก้า
ไอ้ก้าดูแบบว่าสีเข้ากันนะ
ก็ลองพิมพ์เลือกกันเข้ามานะครับว่าชุดของใครเนี่ยมันใส่ในชีวิตประจำวันได้
เขาเรียกอะไรแฟชั่นดิ้นได้
แฟชั่นดิ้นได้
ก็ต้องขอบคุณ
เรแกนกับเมิร์สมากเลยนะฮะ
ฝากช่องด้วยนะฮะ ช่องเรแกน N 3ตัวนะฮะ ชื่อเดียวทาง IG แล้วก็ YouTube TikTok ก็ r.ragan N 3ตัวเหมือนกัน
ยากแล้วนี่มีไหมมีอะไรของเราไหม
มี
ฝาก IG แล้วกันนะครับผม IG ชื่อว่าเมิร์ดนะครับ .pgs
เมิร์ดเขียนไงเขาจะรู้ไหม
M E R โอ้ยเดี๋ยวคุณส่งให้ก็ได้
โอเควันนี้พวกเราบางระมาดขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทันจิโร่คุงโอเคป่ะ
บางระมาดเย่บางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่พวกกูบางระมาดเย่เย่บางระมาดเย่